สวัสดีกับ MotoGP นะครับ ว่าโดยเรื่องกฎหมายของ MotoGP ในปี สองพันยี่สิบหก นี้นะฮะอาจจะทำให้ตัวของนักแข่งเองนั้นเนี่ยเสียเวลาไปบ้าง แต่ก็แลกมาด้วยความปลอดภัยด้วยเช่นกันนะครับ โดยทางด้านของสหพันธ์จักรยานยนต์ระหว่างประเทศนะฮะหรือว่า FIM นั้นเนี่ยเขาได้มีการบังคับใช้กฎหมายแล้วนะครับในปีนี้ในปี สองพันยี่สิบหก นั่นเองนะฮะ ซึ่งแต่เดิมนะครับในการแข่งขัน MotoGP นั้นเนี่ยที่เราดูกันอยู่นั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรอบของการฝึกซ้อมนะครับหรือแม้แต่ในรอบของการแข่งขันจริงนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นรถแข่งคันใดคันหนึ่งนะครับประสบอุบัติเหตุล้มลงไป หรือแม้แต่รถใครรถแข่งคันใดคันหนึ่งนั้นเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านของตัวรถ เราก็มักที่จะเห็นนักแข่งนะครับเอารถนั้นเนี่ยไปอยู่ข้างสนามถูกไหมฮะแต่มาปัจจุบันนี้นั้นเนี่ยทำแบบนั้นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ากฎหมายนั้นเนี่ยเขาจะบังคับนะฮะให้ตัวของนักแข่งเองนั้นเนี่ย เอารถที่ประสบอุบัติเหตุล้มลงไป หรือว่าตัวรถมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านกลไก mechanic เครื่องยนต์ดับอะไรก็แล้วแต่นั้นเนี่ยให้นักแข่งนะครับเข็นรถไปที่หลังรั้วกั้นหลัง barrier อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ทางนี้เนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยของตัวนักแข่งเองแล้วก็ตัวของ marshal ด้วย เพราะว่าตัวของ marshal เองเนี่ยก็ต้องต้องจะต้องเป็นคนนะฮะที่มาช่วยนักแข่งนั้นเนี่ยเข็นรถไปอยู่หลังแผงกั้นหลัง barrier นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะสำหรับในเรื่องของการ safety เพราะว่ามันมีตัว protect นะฮะก็คือมีแผงกั้นมี barrier ป้องกันเอาไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดนักแข่งเนี่ยไปอยู่หลังแผงกั้นหลัง barrier แล้วเนี่ยตัวของ marshal เองก็มีสิทธิ์นะครับที่จะช่วยนักแข่งในการเข็นรถสตาร์ทให้ติดได้นะครับ และถ้าเกิดรถสตาร์ทติดมาดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะฮะตัวของนักแข่งเองนั้นเนี่ยก็ต้องออกสตาร์ทครับตั้งแต่อยู่หลังแผงกั้นหลังรั้ว barrier นั่นเองนะฮะไม่สามารถที่จะออกมาสตาร์ทอยู่ริมสนามได้แล้วเหมือนแต่ก่อนนั่นเองนะครับ แต่ถ้าว่าถ้าถ้าเกิดรถแข่งคันนั้นเนี่ยมันมีปัญหาหนักนะฮะมันมีของเหลวรั่วออกมาอย่างเช่นพวกน้ำมันเครื่องอะไรแบบนี้เนี่ยตัวของ marshal เองนะครับมีสิทธิ์นะฮะมีสิทธิ์ในการสั่งระงับนะครับนักแข่งคนนั้นในการแข่งขันด้วยเช่นกันนะในการที่จะเอารถลงไปในสนามแข่งนั่นเองทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะฮะเพราะว่ามีของเหลวรั่วไหลออกมามันก็เป็นอันตรายนะกับรถแข่งคันอื่นทำให้ลื่นได้นั่นเองนะครับตัวของ marshal ก็มีสิทธิ์สั่งระงับ อีกอย่างนึงนะครับ <coughs> เวลารถเนี่ยมันมีปัญหานะฮะล้มลงไปนะครับมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าตรงนู้นเบี้ยวนิดนึงตรงนี้อะไรนิดนึงเนี่ยตัวของนักแข่งเองนั้นเนี่ยมีสิทธิ์นะฮะที่จะมีการปรับแก้ไขได้ด้วยตัวเองนะครับโดยที่ marshal เองนั้นเนี่ยไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวนี่คือกฎใหม่นะฮะที่จะมีผลบังคับใช้ในปีนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งกฎอันนี้นะครับไม่ได้บังคับใช้แต่ในเรื่องของ MotoGP นะฮะในส่วนของ World Superbike เนี่ยก็มีการบังคับใช้ด้วยแต่ใน World Superbike นะครับในรอบของการฝึกซ้อมเนี่ยจะมีมากกว่าทางด้านของ MotoGP นิดนึงนะฮะก็คือแบบว่าถ้าเกิดรถล้มเนี่ยรถมีปัญหาเข้าไปอยู่หลังรั้วกั้นหลัง barrier เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดรถแข่งคันนั้นเนี่ยสามารถที่จะสตาร์ทติดนะใน World Superbike ครับรถแข่งคันนั้นเนี่ยจะต้องวิ่งกลับเข้า pit lane ฮะถึงจะออกมา restart ใหม่ได้ มันก็แตกต่างกับ MotoGP นิดนึงนั่นเองนะฮะ และกฎใหม่อันนี้ครับก็จะบังคับใช้นะฮะในทุกรายการที่ FIM เนี่ยกำกับดูแลอยู่นั่นเองนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องของกฎใหม่นะฮะที่มีการพูดคุยกันนะเกี่ยวกับเรื่องของการความ safety นั่นเองฮะแต่ถึงอย่างไรครับในกฎใหม่อันนี้ผมคิดว่าแน่นอนฮะนักแข่งก็ต้องเสียเวลาเหมือนกันนะครับ ลองคิดดูครับถ้าเกิดมีนักแข่งคนหนึ่งเนี่ยรถล้มมานะฮะแล้วแน่นอนครับเขาก็ต้องมาอยู่ขอบสนามถูกไหมฮะ แล้วระยะเวลาในการเคลื่อนย้ายเคลื่อนย้ายเนี่ยจากขอบสนามเนี่ยไปอยู่หลังแผงกั้นรั้วกั้น barrier เนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนพอไปถึงหน้างานตรงนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่านะครับถ้าเกิดว่าไปเจอเคสที่มันหนักๆอะไรประมาณนี้เนี่ยในการเคลื่อนย้ายรถเนี่ยจากข้างสนามไปอยู่หลังแผงกั้นเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรถูกไหมฮะอาจจะเป็นสักหนึ่งนาทีนาทีครึ่งหรือแม้แต่อาจจะไปถึงสองนาทีก็เป็นไปได้อยู่เหมือนกันอันนี้เนี่ยนักแข่งก็ต้องเสียเวลาตรงนั้นไปในการเคลื่อนย้ายนั่นเองนะครับแต่ก็มันก็แลกมาด้วยความปลอดภัยนั่นเองฮะเป็นการ protect ป้องกันตัวนักแข่งและก็ marshal ด้วยก็ถือว่าหยวนหยวนแฟร์ๆกันไปนะครับ ก็ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรนะฮะเกี่ยวกับกฎนี้ก็ มาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยฮะ แล้วก็นะครับในการแข่งขัน MotoGP นะฮะก็เหลืออีกมาไม่เท่าไหร่แล้วนะเดือนหน้าก็เดือนกุมภาแล้วนะฮะก็เราน่าจะเห็นความสนุกสนานของการแข่งขันใน MotoGP แล้วด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในวันนี้เนี่ยถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรนะฮะที่มันดังเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแถวนี้มีการก่อสร้างอีกแล้วนะฮะและณตอนนี้เนี่ยเสียงผมก็จะหายไปเรื่อยๆนะฮะเริ่มแหบขึ้นไปทีทีละทุกทีแล้วนะฮะโอเควันนี้ก็มาพูดกันประมาณนี้กันนะเอาแบบสั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวมีข่าว MotoGP อะไรก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันมาให้ฟังใหม่แล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ